เค ไปกันต่อจ้ะ อยากรู้ก็แย่ดู ว่ารู้ปูหรือรู้งูกันแน่ จะได้รู้ตอนแย่ดู ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแง่แง่ เอาสิเอาสิ นายยึดเข็มขัดเลย ถ้ามันกัดเอานะน้องให้มันก็ต้องเป็นงู และถ้ามันหนีบก็รู้ ว่าเป็นงูแน่ๆความรักที่น้องเจออยู่ก็เหมือนรูปูรูงูที่แย่ โชคดีก็เจอรูปูโชคร้ายก็เจอรูงูแง่แง่ อยากรู้ก็แย่ดู ว่ารู้ปูหรือรู้งูกันแน่ จะได้รู้ตอนแย่ดู ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแง่แง่ หน้าหมุนด้วยหมุนด้วย จะเลือกผู้แท้ หรือใครจะแม่นจะรู้ เราก็ต้องเสี่ยงกันดู ว่าอาจจะดีหรือแย่ คนหน้าใช่พระเมื่อไหร่ที่เละเละไปแล้วคนดีตามแก่ เลือกกันละเสี่ยงปูเสี่ยงงูชนะเมื่อเจอปูถ้าเจองูก็แพ้ โอ้โหดูท่าเขาดิเอ้า น่า ไม่ธรรมดา อยากรู้ก็แย่ดู ว่ารู้ปูหรือรู้งูกันแน่ จะได้รู้ตอนแย่ดู ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแง่แง่ แน่ แบบจะเลือกผู้แท้ หรือใครจะแม่นจะรู้ เราก็ต้องเสี่ยงกันดู ว่าอาจจะดีหรือแย่ คนหน้าใช่พระเมื่อไหรที่เละเละไปและคนดีตามแก่ เลือกกันละเสี่ยงปูเสี่ยงงูชนะเมื่อเจอปูถ้าเจองูก็แพ้ อยากรู้ก็แย่ดู ว่ารู้ปูหรือรู้งูกันแน่ จะได้รู้ตอนแย่ดู ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแง่แง่ ไม่ใช่ ก็เป็นงูแงแง ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแงแง ไม่ใช่ปูก็เป็นงูแงแง ขอบคุณครับ พี่ถ้าหนูเข้าป่าแล้วเจองูเจอพี่นะหนูตีพี่ก่อนเลย อย่าไปเต้นหน้าบ้านยายหนูนะหนังติ๊กจริงนะ ลุ้นอยู่ว่าคุณแม่ไม่รู้ว่าคุณพี่กับคุณแม่ที่เสื้อลายเสือเนี่ยมางานเดียวกันเปล่าคนนึงก็เต้นลีลาดคนนึงก็ เอวตะพึดตะพืออยู่ เอาแวะรับอะไรสักนิดหนึ่งระหว่างทาง ยังคง signature คุณแม่ท่านนี้ จะใส่แหวน10 วงเต็มนิ้วไปหมด ขอบคุณครับอะไรนะ หนูรู้ไหมว่าแม่ชื่ออะไร ชื่ออะไรอ่ะ ถอดแหวนแล้วเนี่ยชื่ออะไร ฮะ แม่นา ขอบคุณครับ อุ้ยให้วงหนึ่งเลยเหรอแม่ขอบคุณครับ ดีใจ แม่เก็บไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันถลอกนี่เร็ว นี่เดี๋ยวถลอก เขาให้แหวนมาแล้วเนี่ย เอาละเอาละ เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมไทย พูดสักพูดทุกวันสักวันต้องได้วันนี้มาถึงแล้ว ว่าแล้ววันนี้ก้าวขาขวามาจากบ้าน ขอบคุณครับ แม่ใจถึงพึ่งได้จริงๆ ไม่นานหลักสี่นะเอาละรู้บ้านละรู้บ้านละ รู้บ้านละเอาละ ขอบคุณครับ แม่ นั่งพับเพียบรอแล้วนะ อะไรนะจะถอดแหวนเหมือนกันไม่ได้นี่แหวนมั่นไม่ใช่เหรอ ขอบคุณครับ แหวนแต่งงานแหวนแต่งงาน ถอดไม่ได้ถอดไม่ได้ ขอบคุณครับ อึ๊บโอเคแม่จ๋าค่อยๆ ไปฝั่งนู้นรอนึงนะจ๊ะฝั่งนู้นน่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแม่
ขอบคุณครับ เอากำไรด้วยไหมใจถึงไหมล่ะนั่น อย่าเล่นกับไฟ มันแผดเผานะ เหลืออีก9 วงนะโอเค อ่ะ พอดีแม่ป้อมขอบคุณครับ เอาแม่มา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ค่อยๆลงนะ จ้า นี่ไง เขาขึ้นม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 าสิขึ้นมาสิ ขึ้นมาโอเคโอเคโอเคประมาณนี้โอเคขอบคุณนะคะ มาน้องหันหน้าน้องหันหน้าหาแม่ หันหน้าหาแม่ค่ะหันหน้าหาแม่ก่อนหันหน้าหาแม่ นั่นแหละแม่นั่นแหละถูกแล้วแม่ไม่ใช่คนอื่น นั่นแหละแม่ แม่ใส่แมสได้เฉย โอเคค่อยลงลูก นั่นแหละพูดถูก พูดถูกทุกอย่าง นั่นแหละเชื่อ ขอบคุณครับ
จะทำอะไรคะ
ขอบคุณครับอีกสองท่านรับพักยก เดี๋ยวฝั่งนู้นมั่ง
รู้สิหนูเตรียมหาสามเก้าอี้อ่ะ
ใช้กล้อง TikTok ด้วยมันหน้าเนียนใช่ไหม ขอบคุณครับไม่ขึ้นมา
บอกแล้วมากับแม่
ขอบคุณครับ